สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เราอยู่กับสวัสดีค่ะพี่ป๋อค่ะ เราตอนนี้เราอยู่กับภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ เราอยู่ในแปลงของพี่ป๋อสินชัย ซึ่งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อำเภอน้ำเดือด ใช่ไหมคะ
ตำบลน้ำเดือดบ้านน้ำเดือดครับวิเชียร
อำเภอวิเชียรบุรีตำบล
วิเชียรตำบลอะไรนะคะ
โคกปงครับ
ตำบลโคกปรง
อ๋อโคกโป่งค่ะ
ครับ
โคกโป่งก็ตอนนี้เราอยู่กับมิสเตอร์ฮิวมัสแล้วนะคะในโกดังยังฟ้องอยู่นะคะตากล้องคะขอเดินเข้ามาดู อันนี้ก็เป็น ที่เรากองเก็บไว้นะคะ เราอยู่กับพี่ป๋อ ค่ะ นี่ก็เป็นมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ ก็
คาราวาแดง
พี่ป๋อใช้อยู่ใช้ ตอนแรกอ่ะที่พี่ป๋อใช้ของเราเนี่ย พี่ป๋อใช้เมื่อกี่ปีที่แล้วนะพี่
นี่ครับ ประมาณ
ปีกว่า2 ปีใช่ไหม
2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่า
ร้อน
ก็คือตอนนั้นพี่ป๋อเจอกระสอบหนึ่ง600
แจกก่อน
600 กว่าบาท
เจอ 600กว่าบาทเลยนะคะเพราะว่า
ซื้อจากลาซาด้า
ค่ะใช่แล้วก็เราส่งนี่คือแบบว่าพี่ป๋อนี่คือเจอราคาหนักมากนะคะ แต่ตอนเนี้ย ก็คือเราเมื่อก่อนเนี้ยพี่ป๋อใช้ตัวเนี้ย เริ่มที่ใช้นวัตกรรมของเราคือไปแช่น้ำใช่ไหมคะ
แช่น้ำครับ
ก็เดี๋ยวพี่ป๋อจะแชร์ประสบการณ์ให้นะคะ ว่าของเราเนี่ยหลายคนเขาจะเรียกของเราว่าฮิวมิกแต่ที่จริงแล้วมันมีส่วนหนึ่งที่อยู่ในนี้ที่ฮิวมิกนะคะ แต่ว่า พี่ป๋อก็เอาไปปรับใช้ก็คือเอาไปได้ยินว่าไปใช้กับพอด3ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนหลังนี่
ในการที่จะ ได้เชื้อตัวไตโคโดมามาช่วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ป๋อทำพืชไร่
ไตโคโดมามาครับ
ซึ่งเดี๋ยวพี่ป๋อจะพาไปดูแปลงของพี่ป๋อนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโกดังที่เล็กๆนะคะ ที่เป็นแบบบ้านๆของพี่ป๋อ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครสนใจก็พี่ป๋อค่ะ เบอร์โทรพี่ป๋อขอแจ้งเบอร์โทรพี่ป๋อไว้นิดนึง
กับ
เบอร์โทรอะไรนะคะ ค่ะ
0800254414 ครับ
ค่ะ ที่สำคัญคือ พี่ป๋อเคยทำเกษตรแบบคนอื่นมาเยอะแล้วแต่มันไม่ได้ผลผลิต
ครับ ไม่ได้ครับ
แต่ว่าพอมาทำในแบบของมิสเตอร์ฮิวมัสเรา โดยการที่เราไม่ได้ใช้ ร่วมกับปุ๋ยตัวอื่นเลยก็คือพูดง่ายๆว่าหนึ่งก็คือมิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนของเรานะคะแล้วก็
ไม่มีครับ การ์ตูนอยู่นู่นครับ
ตัวค้างคาว อันนี้นี่ตัวค้างคาวนะคะ ถ้าใครสนใจก็นี่ค่ะ พี่ป๋อมีนะคะ แบ่งให้ขาย แบ่งขายให้
ก็มาแล้วเนี่ย
ราคาย่อมเยาครับ
ค่ะและอันนี้
<laughs> ราคา
เนี่ยก็มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
นี่ครับ
<laughs> มาแล้วอันนี้ก็ลูกค้าท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะ
เอา
ลูกค้ามาเอาแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นมิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนแล้วค่ะ
การ์ตูนครับ
ก็พี่ป๋อนี่ใช้แบบอย่างประหยัดมากก็เอาจนกระสอบแบบเปื่อยเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย ที่จริงแล้วตามหลักในการทำพืชไร่นะคะ ก็คือการที่เราจะต้องใส่ตัวการ์ตูนลงดินก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะ
ถูกต้องครับ
ตามด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสตัวค้างคาว แต่ทีนี้ต้องมาดูว่าพี่ป๋อจัดการแปลงแบบเป็นทั้งอ้อยข้าวโพด
ถูกต้องครับ
จัดการ
ใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นแหละ
ทีนี้ถ้าเกิด
แล้วก็มันสำปะหลัง 3 อย่าง
ใช่
ถ่าย
งั้นเดี๋ยวเราให้พี่ป๋อพาไปดูพื้นที่ พี่ป๋อจะพาเราไปดูที่
ได้ครับไปดูอ้อยก่อนก็ได้ครับ
ไปดูอ้อยก่อนค่ะมาค่ะเชิญค่ะมาค่ะ
นะครับ เชิญครับ นี่ครับ
เนี่ยลูกขุยสั่งก๊อก
<laughs> โอ้คุณยายทำอะไรคะนี่คุณยายก็แปรรูปมะม่วงนะคะมะม่วงกวน
ตรงแผ่น
เอา
ครับ มิสเตอร์ฮิวมัสค้างคาวครับแช่น้ำครับ
อ่า ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
พี่ป๋อทำยังไงคะ
นี่ครับ ใช้แช่น้ำครับ
อ๋อ
นี่ครับแช่น้ำแล้วก็เอาไป
โอ้
ใส่กับน้ำหยดหรือจะฉีดพ่นก็ได้ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ พี่ป๋อใส่สัดส่วนเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
ของมิสเตอร์ฮิวมัสตัวนี้ค้างคาว
ค้างคาวครับ
เท่าไหร่คะ
1 กิโลต่อน้ำ10 ลิตรครับ
หนึ่งก็1 ต่อ 10
ใช่ครับแต่ว่า
1 กิโลกับน้ำ10 ลิตร1 ลิตรก็เท่ากับ1
ใช่ครับ
กิโลใช่ไหมคะพี่น้ำ
ใช่ครับผมใช่ครับ แต่ว่าใช้ถึง4
ค่ะ
รอบนะครับไม่ใช่รอบเดียวครับ
หมายถึง
1 กิโลเนี่ยใช้ได้4 รอบ
ค่ะ
ครับ
พี่ใส่1 กิโลแล้วพี่ใส่น้ำ
ครับหมดไปแล้ว
แล้วพอมันตกตะกอนปุ๊บ
เติมไป4 รอบ
เขาคือเอาน้ำออกไปใช้แล้วพี่ก็เติมน้ำเข้าไปอีกกี่รอบนะคะ
เติม ใช่ครับคนทั้งหมด4 รอบ
สี่รอบใช่เพราะว่าอันนี้ตรงกับทางของคุณโบที่ทำให้เราก็คือ
ถูกต้องครับ อ๋อ
ไปวัดตัวของค่าธาตุอาหารค่าธาตุอาหารเนี่ยเท่าเดิม
ครับ นั่นนะครับเพราะว่านี่ก็ใช้มาแล้ว
ค่ะ ใช้ไม่หมดพี่ก็ปิดฝาใช่ไหมคะ
ยังปิดฝาไว้ครับนี่ครับ
แล้วพี่ใช้ยังไงเวลาไปใช้ถ้าเกษตรกรถาม
ใช้กับน้ำหยด
ค่ะมาเชิญค่ะ
ถามมาไหน
โอเค
ผมจะใช้เป็นน้ำหยดในนี้ก็มีนะครับแช่เยอะอยู่
ค่ะ อ๋ออันนี้ค่ะนี่ท่านผู้ชมดูนะคะเนี่ยเอามาดูนะคะตากล้อง
อัน นี้ก็แช่นะครับของคาวเหมือนกันดูไหม
แช่
ธาตุอาหารลอยฟ้องเลยครับเนี่ยเห็นไหมธาตุเนี่ยฮะ
อืม พี่ได้ยินว่าเคยมีคนที่ทำแอมเวย์อะไรหรือว่าคนที่เขามีเครื่องมือธาตุอาหารมาวัดนี่เครื่องนี่แบบโอ้โหดังจนจะระเบิด
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับนี่ครับ
<laughs> ค่าธาตุอาหารเยอะ
ตัวนี้เลยครับนี่ฮะนี่ครับเราก็ตักไปนะครับ
ค่ะ นี่นะคะพี่ป๋อใช้อย่างนี้นะคะ
ตักไปนะครับนี่ตักไปโอเคครับ
ดู ค่ะ พี่ป๋อพาไป
ครับ นี่ก็มา
ดินบ้านพี่ป๋อนี่รู้สึกว่าเหยียบแล้วดังยบยบยบนะคะ
ใช่ครับ เพราะไตโคเดอร์มาเลยครับ
แน่นๆโอ้
ไตโคเดอร์มา
นี่ท่านผู้ชมค่ะพี่ป๋อเอามาขยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือพี่ใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเรา
ใช่มาผสมด้วยครับนี่ครับเห็นไหมไตโคเดอร์มางามมากเลย
อ๋อ ค่ะเนี่ยแต่ละคนแล้วบางอันเนี่ยเขาจะเป็นลูกบอลลูนขึ้นมานะคะใช่ไหมถ้าเกิดเราหมักของเราอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลูกบอลลูนขึ้นมาเลย
ครับครับผม ใช่ครับ อันนี้ใช้มิสเตอร์ฮิวมัสค้างคาว
อันนี้พี่ใช้ร่วมกับพอด3ไหมคะ
อันนี้แยกมาแล้วครับแยกมาแล้วนะครับ
แยกออกมาแล้ว
แยกเอาไตโคเดอร์มามาอย่างเดียวครับ
แต่คอร์ดมาเดี๋ยวว่าให้พี่ป๋อบอกว่าพี่ป๋อทำยังไงที่เอาพอด3มาทำยังไงถึงได้
มาใช้ กับของเราด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ
ไตคอร์ดมามาเดี๋ยวจะให้พี่ป๋ออธิบายให้ฟังนะคะ แล้วยังไงอีกนะคะพี่ป๋อ
ก็ อันนี้ก็เอาพอด อันนี้ผสมนิดหน่อยนึง
อ๋อพี่ใช้
ครับ
น้ำที่เราผสม
นี่ฮะ
ผสมไอตัวค้างคาวเรา
นี่ไงไตโคเดอร์มานี่ครับตัวนี้ครับเนี่ย
ค่ะ ทำไมน้ำมันออกสีดำๆคะพี่ป๋อ
อันนี้ไตโคเดอร์มาสีเขียวครับ
อ๋อโอ้สีเขียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ครับเห็นไหมไตโคเดอร์มาเนี่ยสีเขียวใช่ไหมดูสปอร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ไปนิดนึง แค่นี้
ค่ะ
แล้วก็ไปเลยครับ
ตีว่าประมาณครึ่งแก้วน้ำดื่มค่ะ
เนี่ยแค่นี้ ครับผม
น้ำที่ได้นี่ท่านผู้ชมมาดูนะคะว่าดู พี่ป๋อดูค่ะ
นะครับไตโคเดอร์มาผสมกับ
นี่
มิสเตอร์ฮิวมัส แช่น้ำ
ค่ะ
ครับนะครับ
ไป
นี่ก็แปลงอ้อย สาธิตของมิสเตอร์ฮิวมัสครับ
ค่ะ ดูที่พี่ใส่
ดูครับความงามครับเหลืองกระตีนะครับ ใช้นี่อย่างเดียวครับเนี่ยสองอย่างนะ
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นแปลงของเรานะเป็นแปลงที่มิสเตอร์ฮิวมัสดูแลอยู่ก็คือพี่ปอ
นี่ปลูกใหม่ครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับปลูกใหม่อันนี้
อุ้ยอันนี้เหมือนน้ำดอกไม้เลยค่ะพี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยหรือ
ครับ
ก็30-40 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เมื่อก่อนนี่ก็เป็นสวนมะม่วง
อ๋อค่ะ
เป็นด้วงเป็นอะไรกัดตายหมด
ดูเหมือนมันไม่ค่อยมี แมงวันทองเจาะเท่าไหร่นะคะ
ครับ ก็ มาดัดแปลงครับ นะครับเอาน้ำนี่นะครับมาดัดแปลงคือเรามันเป็น submerse นะครับ เราไม่สามารถจะเจาะเข้ามาได้เราก็ดัดแปลงอย่างนี้มาเลยครับกรอกเข้าไปในนี้แล้วก็ปล่อยไป
ค่ะ พี่ป๋อค่ะไอ้ตรงที่เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะคะอะไรพี่ป๋อเอาอะไรใส่เข้าไปในนั้น
ตรงนี้พี่เปิดน้ำไว้
มิสเตอร์ฮิมัสที่เมื่อกี้นะฮะครับแล้วก็ใส่
อ๋อ ไม่ค่ะไอ้ตรงท่อนี่
อ๋อบอลวาล์วครับ
อ๋อบนวาล์ว
ลองดึงปลั๊กออกนี้ไปดึงปลั๊กออกหน่อย อันนี้ตอนนี้เปิดน้ำอยู่ครับ
อืม
ลดน้ำอยู่
ค่ะ
นะครับตอนนี้ไปดูนะครับอันนี้คือวิธีการใส่ ไปกับน้ำหยดนะครับนี่ครับท่อไปน้ำหยดไป
พี่จะเอาใส่ลงในนี้เลยเหรอคะพี่จะกรอก
ถูกต้องครับแล้วก็ปล่อยมิสเตอร์ฮิมัสไปไง
ค่ะสมมุติว่าพี่ใส่เข้าไปนะคะพี่ป๋อเขาใส่อย่างนี้นะคะ
ครับ ครับแล้วก็มาตามท่อ
แล้วก็มาตามระบบน้ำหยดเข้าไปดูแปลง
เป็นไงครับ
อันนี้
มิสเตอร์ฮิมัสของเราครับไม่ต้องใช้เคมีเลย
ตอนหนึ่งหรือว่าตอนเท่าไหร่คะ
ต่อสองครับ
ตอนสอง
ที่แปลงนะ
ตอนสองท่านผู้ชมค่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะคะดูโคนแปลงก่อนอันนี้ได้กี่เดือนแล้วคะ
ตั้งแต่เดือนกุมภาใช่ไหม
อันนี้ตอสองนะคะ
ครับกุมภาเป็นไงฮะ
ตอสอง
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือน
3 เดือนนะคะ3 เดือนนี่ตอสองนะคะใช่ไหม
ครับถูกต้อง
อันนี้พี่ปลูกระยะห่างเท่าไหร่คะ
อันนี้1.60 เมตรครับ
1.60 เมตรแต่ว่าแตกกอขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
ครับ ปลูกตาเดียวด้วยฮะข้อตาเดียว
ระยะห่าง
เพราะว่าเคยที่เราเคย
ใช่ครับ
อ๋อระยะหลุมนี่
คลิปที่
ดูนะ
25ประมาณ 20
พี่ป๋อส่งให้ดูคือใช้อ้อยท่อนเดียวตาเดียวอ่ะ
นะครับ ใช่ครับเนี่ยไหม
แล้วมันก็แตกออกมาใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับเดี๋ยวมีให้ดูครับเพิ่งปลูกก็มีครับนี่ครับ
มันสมบูรณ์มากค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
แล้วดูดินนะคะ
ครับไม่ต้องเลยครับ
ดินของพี่ป๋อเนี่ยนี่อันนี้เดือนนี้เป็นเดือนเมษานะคะที่เรามาสัมภาษณ์นี่วันที่เท่าไหร่นะพี่
ครับ ครับผมถูกต้องครับ วันนี้วันที่25ครับ
25 เมษายนนะคะแต่ท่านผู้ชมดูดินของพี่ป๋อค่ะดินเนี่ยคือดินนี่ร่วนซุยมากเลยนะคะแล้วก็
เมษา
เราขออนุญาตตบดินนะคะ
ครับ
ดินมีความโปร่งนะคะมีอากาศมีน้ำในปริมาณที่เห็นไหมคะน้ำของพี่ป๋อหยดนะคะน้ำหยดติ่งๆเลยนะคะใส่สายน้ำหยด
ครับ นี่ครับสายน้ำหยด นี่ครับ
นะคะ
ก็ปล่อยทานอาหารมาเลยครับไม่ต้องไปใช้เคมีเลยครับนี่ครับโอ้โห
ค่ะ โอ้แล้วดินนี่คือแบบว่าดินนี่ร่วนซุยมากนะคะท่านผู้ชมดูดินนะคะ
สุดยอดใช่ไหม ดูลำต้นนะครับ นะฮะดูลำต้นซะก่อนนะฮะ ไม่ต้องไปใช้เคมีนะครับใช้มิสเตอร์ฮิมัสอย่างเดียวพอ
พี่ก็ไม่เผาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เผาครับ
ไม่เผา
ครับใน
เนี่ยค่ะดูดินนะคะ
การเตรียมดินนะครับ ถ้าเผาจุลินทรีย์เราตายเยอะฮะ
ค่ะ แล้วดูนะคะเนี่ย
ที่เราเสียบ
ดินนุ่มมากเลยค่ะพี่
เอามาทำไมลูก
ดินนุ่มมากอ่ะ
ครับ
ร้อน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 
นุ่มแล้วก็พี่ไม่น่าเชื่อตรงที่เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่า
ครับ
พี่ป๋อบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหินนะ
ถูกต้องครับ
เป็นหิน
ครับ
แล้วเรามองว่าตรงนี้ถ้าน้ำอ้อยจะเรียกเราเรียกว่าฟอสฟอรัสนะ เราได้ปุ๋ยฟรีนะเนี่ย
<laughs> ปุ๋ยฟรีครับ
ปุ๋ยฟรีแต่ว่าต้องใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะในการที่จะ
ใช่ครับมา ย่อยสลาย
ไปย่อยสลายโอ้โหตากล้องเหงื่อค่ะ
นะครับ
เปิดน้ำ
มาค่ะ
ไม่ได้ใส่หมวกนะ
เลยได้ไหม เปิดน้ำเลย
ครับดูไหม ความเติบโตนะครับ
โอ้แต่ว่าต้นสวยมากค่ะพี่
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้ไม่ต้องใช้เลยไม่ต้องใช้เคมีเลย
ดูต้นนะคะ ดูต้นอ่ะอันนี้4 เดือนนะ
นะครับ 3 เดือนครับ
โอ้3 เดือน
ครับ
พี่ค่ะดูต้น
นะฮะ
เนี่ยดูต้นนี้ค่ะต้นนี้
นะครับ
โอ้โห แล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่าพี่ป๋อขายไม่หมดนะ
ครับ
พี่ป๋อขายไม่หมดเดี๋ยวไปดูว่า
ครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
ไอ้ต้นที่ตอแรกๆเนาะ
แรกนี่นะครับ
ค่ะ อันนี้ตอสอง
ตอนสอง
3 เดือนนะคะ ตอสอง3 เดือน
ครับ
สูงขนาดนี้เลย
ที่เคยรีวิวแล้วก็นะ
นู่นนะคะที่พี่ป๋อขายไม่หมด พอดีว่าลงรับซื้อปิดซะก่อนใช่ไหมคะร้านรับซื้อปิด
ครับ
ก็ยังดีจะได้เห็นผลงานของมิสเตอร์ฮิวมัสเรา
นี่ครับแปลงเมตร 60แต่ใช้เมตร
ค่ะ
50ก็พอครับเพราะว่าเมตร 60ก็จะกว้างไป
อืม
แต่ของใช้มิสเตอร์ฮิวัตแล้วเดี๋ยว ชนกันหมด เดินเข้าไม่ได้ครับ
อืม
แน่นมาก
ค่ะ
ดูขนาด3 เดือนนะครับยังกลายไปเลย
อันเนี้ยที่เป็นแปลงที่พี่ป๋อถือว่าเป็นแปลงที่ ได้ผลผลิตสูงสุด
สาธิต ครับอันนี้
ก็คือ
35 ตันเกือบ 35 เกือบ35
พี่ตุ๊กบอกว่ายังไงนะคะพี่ตุ๊ก
ตัน
อันนี้คือคู่ศรีภรรยาของพี่ป๋อนะคะยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเคียงบ่าเคียงไหลบอกว่าไงคะมีคนมาท้าทายบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยได้นิดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอวันมาตัดนี่1 ไร่เราได้เท่าไหร่คะเอาแปลงที่สมบูรณ์ก่อนเลย
อันนี้ นี่แปลง นี่นะครับ ไอเนี่ยหนึ่งไร่เกือบ 35 ตันครับขาดนิด
เท่าไหร่นะคะ1 ไร่เราได้เท่าไหร่
34 ตันกว่าค่ะเกือบ35 ตัน
หน่อย เกือบ 15 อันนี้
1 ไร่นะคะ
ขาด หนึ่งไร่เนี่ยครับที่เห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไร่หนึ่งได้30 กว่าตัน
พื้นที่ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ
เนี่ยที่เห็นเนี่ย
แต่เราไม่ได้ใช้อะไรซับซ้อนเลย
ไม่มีก็ใช้อย่างเนี้ย แล้วก็ยังไม่ได้หว่านบนดินด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้หว่านนะใช้กับน้ำ มิสเตอร์ฮิมัสละลายน้ำใส่น้ำหยดนะ
เอาแค่น้ำเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับที่แช่น้ำครับ
พี่ไถโรตารี่ปั่นแล้วยกร่องไม่ได้ยกร่องด้วยเนี่ย
ไม่ฮะก็คือเป็นปีสอง
ไม่ได้ยกร่องเลย แค่ไถแล้วก็คือลงปลูกเลยแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยด
ตอนสอง ใช่ครับ กับ
ใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเราที่พี่บอกเมื่อกี้ที่ผสมน้ำแล้วก็เอาน้ำมาปล่อยกับระบบน้ำแค่นี้เองเหรอ
น้ำฮะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแค่นี้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ไม่ได้ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเป็นเม็ดเป็นอะไรไม่ได้ใส่เลย
ยัง ครับใส่แต่ปีที่แล้วนู่นน่ะ
พี่จะบอกว่าถ้าบางคนที่ไม่มีตังค์นี่คือแบบว่าสามารถที่จะได้เลย
<laughs> ถูกต้องครับแต่ว่า
ผลผลิตเนี่ยพี่ยืนยันเลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีตัวไหนเลย
ก็ ยังไม่มีก็
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วย
ไม่ยังไม่ได้ใช้
มีแมลงไหมคะแล้วปกติมันจะมีไหมคะแมลง
มันก็มีหนอนบ้างครับแต่ว่า ของเรามันงามไปแล้วดูนะหนอนแทบจะไม่มี
แต่ว่าถ้าเกิดแบบเกษตรกรทั่วไปอะค่ะที่เขาไม่ได้ใช้แบบเรานะเขาจะเจอโรคอะไรบ้าง
ครับ ก็มีหนอนนะ แล้วก็ลาน
แล้วมันทำลายผลผลิตไหมคะ
เพราะว่าพอออกมาปุ๊บเขาจะไม่ออกยอดครับเขาจะแตก
อ๋อหนอนมันก็จะกัด
หนอนกัดไส้
แล้วก็คือมันก็ไม่ได้แล้วผลผลิตอะ
ไม่ ได้น้อย
อ๋อแต่ของเรานี่ไม่ต้องพ่นเลย
มันจะแตกก่อน ยังไม่ได้พ่นอะไรเลย
ไม่ได้พ่นเลย
ครับเลยดูฮะ
ก็คือไม่ได้ฆ่าหนอนเลยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ฆ่า ยัง ดูครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมิสเตอร์ฮิวมัส <laughs> ขอบคุณของตัวเอง
เนี่ยเสมอเห็นไหม มิสเตอร์ฮิวมัสอย่างเดียวนะ
โอ้ค่ะก็เนี่ยนะคะถ้าเกิดก็เลยจีบบอกว่าเอ้ยพี่ป๋อทำเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยสูตรไหนๆเลยนะคะเราไม่ได้โจมตีปุ๋ยนะเพียงแต่ว่า
อันนี้ ไม่มี ไม่มี ก็ดูสิครับไม่มีเม็ดปุ๋ยเลยอะไรเลยนะไม่มี
แบบ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเลย
ดูเลยโล่งๆ
ค่ะ อันนี้ก็ดูดินนะคะเนี่ยนี่ดินจากที่ไม่ได้น้ำนะก็ถือว่าดินแบบ
ครับ ครับ
ดินเนี่ยร่วนนะพี่ป๋อ
ครับ
ดินร่วนนะ เนี่ย แล้วเมื่อก่อนพี่ป๋อบอกว่าหินเยอะมาก
นี่ครับเยอะมันนะฮะอันนี้แปลงมันนะครับ
เอามือเข้าไปในโคลนเนี่ยค่ะเย็นมากท่านผู้ชมเย็นเนาะพี่มันอุ้มน้ำนะ
ใช่ครับ
อุ้มน้ำแต่ทีนี้เราส่งธาตุอาหารไปเยอะด้วยไง
ถูกต้องครับ
ไปเราไปดูที่
ดู
ต้นใหญ่นะคะ
เมื่อก่อนนี่ดินตรงนี้แข็งมากครับแปลงมันใช่ไหมดูครับมันยังอยู่แต่ว่าโทษทีครับเนี่ย
เนี่ยท่านผู้ชม ค่ะเมื่อก่อนนี่เป็นหินแข็งๆใช่ไหมคะพี่ป๋อ
นะ ใช่ครับดูสภาพดู
เดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าหินของพี่ป๋อเนี่ยมันเป็นยังไงเขาบอกว่าพี่ป๋อบอกต้องขอบคุณมิสเตอร์ฮิวมัสพี่ตุ๊กบอกเมื่อก่อนนะคะหินนี่แบบ
นี่เมื่อก่อนนี่จะเป็นหินนะ
อย่าง นี่เดี๋ยว
เนี่ยปูหมดแล้วนะ
พี่ตุ๊กไปมาให้ดู
นะ มันมิสเตอร์ฮิมัสละลายหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ
ค่ะเมื่อก่อนนี่มันยังไงคะพี่ตุ๊กฟังจาก
มันเป็น
เมื่อก่อนนี่
พี่ตุ๊กเลย
หินดานหินดาน
เป็นหินแข็งหินดานเลยค่ะ
เนี่ยนะ
ที่รถไถไม่เข้าอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้นี่ก็ดีขึ้น
แล้ว
อันนี้ใช้มิสเตอร์ฮิมัสหวานนะครับ
เยอะแล้วค่ะ
มันก็กลายเป็นจากหินกลายเป็นยุ่ย
ก็กลายเป็นดิน
กลายเป็นยุ่ยเป็นดิน
และที่สำคัญคือตัวนี้นี่ปุ๋ยฟอสฟอรัสฟรีใช่ไหมที่เราคุยกันนะพี่ป๋อ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
บอกเป็นปุ๋ยฟอสฟอรัสฟรีเลยนะคะเพราะว่าปกติในฟอสฟอรัสมันเอามาใช้ไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่พอมิสเตอร์ฮิวมัสเราลงไปเนี่ยมันได้หลายอย่างอะตัวเดียวเนี่ยมันช่วย
ถูกต้องครับ
เป็นการที่ย่อยสลายพว
ครับ
กแร่ธาตุต่างๆในดินนะให้พืชเอามากินได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ของพี่ป๋อ
ถูกต้องครับ ครับดู นะ ที่เหลือเนี่ย ให้ที่เหลือ อย่าหาว่าของไม่จริง <laughs> นี่ยังเหลืออยู่เลยครับเนี่ยนะ
ของจริงต้องดูค่ะ
นะ ลำขนาดไหนดู
อ๋อน้ำตาเล่นอย่างเนาะหนูอยู่ในร่มเด้อ
นะฮะ อันนี้ตัดไปปลูกบ้างครับ
ไม่ต้องมาเด้อลูกรอในร่มนะ
เนี่ยตัดไปปลูกบ้างนะฮะ
โอ้ท่านผู้ชมค่ะดู ลำนี้นี่
เป็นไงครับ
อันนี้เ
มือโอบนะลำนี้
ราคัด
เห็นไหมฮะดูนะ
ปลายไปปลูกแล้วค่ะ
อันนี้ไป
ลำนี้ลำโอบ
ครับอันนี้
ป้องก็ยาวนะคะใช่ไหมแล้วก็
ครับถูกต้องครับ
ลำมันก็เนี่ยค่ะ
ครับ
มือจะหลดนะคะนิ้วกลางนะนิ้วกลางนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
อันนี้
นี่ตัดไป
นิ้วโป้งกับ
ของ
ประมาณ
นิ้วกลางค่ะ
แท้ครับอันนี้
ครึ่งลำ
แล้วพี่บอกว่าต้นหนึ่งช่างเนี่ยได้ประมาณ4 กิโลเลยพี่ป๋อ
ประมาณนะ4 กิโลได้อันนี้
อืม
ไม่น่าจะต่ำกว่า4 กิโลครับเพราะเขา
ค่ะ แล้วหวานด้วยที่สำคัญเขาบอกว่า
ถูกต้องครับ ครับ
คนกินนี่หวานเลย
แต่นี่ที่ตัดด้วนไปผมเอาไปปลูกนะครับเอาไปทำพันธุ์
นี่ใช่ไหมคะแปลงนี้ใช่ไหมที่พี่บอกว่า1
ใช่
ไร่ได้30 กว่าตัน
ใช่ค่ะใช่
นี่ครับที่ตัดอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ตัดไปแล้ว
วัด 5 วัดแล้ว
อันนี้คือส่วนที่เหลือ
เนี่ยครับ
อันนี้
ส่วนที่เหลือนี่วัด 1 ไร่ครับเพื่อทำ
อ๋อ อันนี้ 1 ไร่นะคะ 1 ไร่โอ้ได้ตั้ง30
ครับผม 1 ไร่
กว่าตัน
ถูกครับเกือบ 35 ตันแต่ว่า
โอ้ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะ1 ไร่อันนี้เป็นตอสองละ
ครับ
ปีนี้
คือตอแรกอะ
ปีนี้ปีสองแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ปี 2
แล้วเดี๋ยวเราก็อย่าลืมนะถ้าใครดูคลิปวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาเอาของพี่ป๋อพี่ป๋อก็จะส่งมาให้เราดูแล้วก็
ครับ
เราจะรีวิวของพี่ป๋อเพื่อให้เป็นต้นแบบกับเกษตรกรนะคะ
ครับ ครับก็ดูดิครับเห็นไหมมันเสมอเห็นไหมอันนี้มันคือแบบว่าเราไม่ได้ตัดวันเดียวครับคือแบบว่าเรา
เนี่ย พี่แล้วปกตินี่เขาจะต้องตัดแต่งด้วยไงถ้าต้นเล็กๆพวกนี้เขาก็จะต้องเอาออกอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่บางทีพี่ก็เอาไม่ไหวไม่ทันเพราะว่าพี่ป๋อทำกับ
ไม่ทัน เพราะว่ามัน เป็นแบบว่า
สองคนกับพี่ตุ๊กนะคะก็คือ
ไม่ค่อยได้ใช้ จ้างแรงงานเท่าไหร่ครับเพราะว่าใช้แรงงานตัวเองแค่นี้ก็ เราจะได้เหลือเยอะครับอันนี้ก็ต้องตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งเพื่อเอาลูกของเขาไว้
แล้วอันนี้นี่เอาไปปลูกได้ใช่ไหมคะพี่ป๋อ
อันนี้หมดสิทธิ์แล้วครับเพราะว่าปีกว่าแล้วครับอันนี้ปีกว่า
หมดอายุแล้ว
อ๋อ
ตัดทิ้งเพื่อให้ทิ้งไว้ตรงเนี้ยให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ต่อไป
พี่ไม่เผา
ไม่เผาครับดูไม่เผา
แล้วมันก็จะยุ่ยสลายเองเหรอคะพี่
ถูกต้องครับแล้วก็ใช้ของเราเนี่ยนะครับมาฉีด
อืม
<laughs> ฉีดปุ๊บเดี๋ยวเขาย่อยๆสลายจะกลายเป็นปุ๋ย
เรามาดูสิคะว่าดินของพี่ป๋อที่ใช้ของเรานี่เป็นยังไงนะคะดินนะคะอู้แต่ดินพี่ค่ะดินมีความชื้นนะ ดินมีความชื้นนะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเนี่ย
ค่ะยังชื้นชื้น
ดินไม่แห้งนะคะแล้วก็ได้แบบใบเขาปกไว้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะดินนี่ไม่ได้ใช้จอบใช้อะไรเลยนะแค่เอามือนะคะเนี่ย ดินนี้ระดับข้างบนเนี่ยดินก็ไม่ร้อนด้วยดินเย็นนะคะแล้วก็พอลงไปนี่คือตรงเนี้ยก็มีความชื้นเห็นไหมคะมีความเหนียวหนืดของเขาอยู่แล้วข้างบนเนี้ยดินไม่ร้อนเลยเพราะได้ใบอ้อยเนี่ยปกไว้นะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้ พี่ป๋อใส่พวกจุลินทรีย์พวกไตรโคเดอร์มาด้วยเนาะขยายไตรโคเดอร์มา
ครับ เพราะว่า
ก็เดี๋ยวไว้ให้พี่ป๋อเราไปนั่งคุยแล้วว่าพี่ป๋อทำยังไงไปคุยในที่ร่มแต่ว่าตอนนี้เราพามาดูในส่วนของแปลงที่พี่ป๋อเนี่ยทำมาเนี่ย
ครับ
อันนี้รู้สึกว่า เป็นอ้อยแล้วยังมีมันสำปะหลังอีกนะมีข้าวโพดอีกนะที่ป๋อทำอ่ะ
ครับมัน นี่ครับมันกำลังก็เห็นอยู่ครับเนี่ย
แล้วก็เป็นพวก พืชผักสวนครัวพวกพริกพวกมะเขืออะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ที่พี่ป๋อปลูกแล้วไปขายที่ตลาด
ครับ
ที่พี่ตุ๊กทำอยู่นะคะ ก็อันนี้พามาดูต้นแบบของแปลงนะคะที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยไม่มีหนอนเลย
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี
เนาะ
นะครับ
ค่ะเนี่ย
อันนี้ยังตัดไม่หมด
ค่ะ
ก็คือ ที่ทำรายงานไป1 ไร่นะครับ
ค่ะอันนี้ 1 ไร่เนี่ยได้30
ได้เกือบ
กว่าตัน
30เกือบ35 ตัน
ค่ะ
แต่ว่ารถเขากว่าจะมาคีบก็ตากแดดไว้10 วัน
โอ้โห
<laughs> น้ำหนักรถ
อ๋
<laughs> ไม่งั้นก็ต้องได้35
อ
ตันกว่า
แต่เราก็ได้เปอร์เซ็นต์ความหวานนะคะเปอร์เซ็นต์ความหวานสูงไหมคะ
ถูกต้อง ของเราไม่ได้ เพราะว่าเขาแก่เขาเอาไป
ค่ะ
ครับเราไม่ได้ไปขายโรงงานเองครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องยกให้เขาไปเพราะว่า
ค่ะ อันนี้ก็ท่านผู้ชมค่ะเราอยู่กับ ต้นแบบนะคะ ของแปลงเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราจะขอไปใน EP ต่อไปเราขอไปนั่งคุยในที่ร่ม เพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายโมงเลยเที่ยงกว่าเราลงมาทีไรเราลงแปลงระดับนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ผิวกันไหมเลย ก็เดี๋ยวเราไปคุยเดี๋ยวจะกลัวจะเป็น heat stroke นะคะเพราะว่า
ครับ ถูกต้องครับ
นี่เป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ของเดือนเมษา
25 เมษา
25 เมษาแต่หนูจะบอกว่าแปลงเราอะถึงแม้ร้อนแต่ว่าหายใจโล่ง
68ครับ ดูครับ
หายใจโล่งค่ะท่านผู้ชมสิ่งหนึ่ง
ไม่เหี่ยวครับดูครับเหี่ยว
ค่ะ ท่านผู้ชมดูนะเพราะปกติแล้วเราเห็นของคนอื่นในใบจะเหี่ยว
เหี่ยวยาก ดูดิ
แล้วเขียวของเราจะเขียวไม่เหมือนคนอื่นนะ
นั่นนะฮะเห็นไหมฮะ
เขียวของเราอะเขียวโปร่งเนาะ
ดูครับ ดูความสดชื่นนะกันเนี่ย
แล้วก็ ถึงเราร้อนข้างบนแต่ว่ามันเหมือนกับเวลาลมมาค่ะ แล้วก็ออกซิเจนที่มันระเหยจากข้างล่างอะ
ครับผม
มันเย็นอะ
ได้ครับ
แล้วปกติถ้าเราไปแปลงที่แบบไม่ได้ใช้แบบของเรานะ
ครับ
มันจะแบบแห้งร้อนแล้วก็หายใจไม่ได้มันไม่มีเม็ดออกซิเจนอะพูดง่ายๆแต่ว่าอันเนี้ยคือเรายืนอยู่เนี่ยถึงแม้มันร้อนแต่ว่ามันรู้สึกมันได้ออกซิเจนอะมันได้ออกซิเจนที่ระเหยขึ้นมานะคะ
ต้อง
เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
ถูกต้องครับ
เราทำเรื่องความชื้นสัมผัสด้วยอุ้มน้ำแล้วก็ส่งธาตุอาหารให้พืชด้วย
ต้องครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญแปลงเนี้ยที่พี่ป๋อบอกเนี่ย เราไม่ได้มีมิสเตอร์ฮิวมัสที่ใส่ลงดินเลย เราใส่กับระบบน้ำแล้วใช้น้อยมากเลยนะพี่
ตอนนี้ ระบบน้ำหยดไม้เฉย ใช่ครับก็ น้อยครับเพราะว่าไอ้1 กิโลต่อน้ำ10 ลิตรแต่ใช้ได้4 รอบ
อืม
<laughs> ลองคิดดูดิเราก็ใช้ไป
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็
ยังไม่ได้หว่านเลย
โอเค งั้นก็ในตัวอย่างของแปลงเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปขอสัมภาษณ์ใน EP ต่อไปคือนั่งคุยกับพี่ป๋อว่า
ครับ
พี่ป๋อ ใช้ยังไงทำไมถึงได้มาเจอมิสเตอร์ฮิวมัสแล้วทำไมถึงใช้ของเรา แล้วพอเก็บผลผลิตไปเนี่ย เรา ทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ดู YouTube เราแล้วก็เข้ามาดูแปลงพี่แล้วตัดสินใจซื้อแบบเป็นล็อตใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเอามาส่งก็คือของกลุ่มเผือก
ครับ ผิด ก็กรุงเทพนะ
ที่ปลูกเผือกเลยนะคะ ของพี่เทพ
กรุงเทพ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์พี่เทพ เพราะว่าพี่เทพใช้มาซื้อของพี่ป๋อไป
ครับ
เสร็จแล้วพอไปใช้ปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าเผือกเขาไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลยซึ่งแล้วก็ปุ๋ยหลายตัวไม่ต้องใช้เลยเขาก็
ครับ ใช่ครับ
ถามว่าคืออัศจรรย์นี่ก็สั่งไปเต็มคันเลย เดี๋ยวก็จะไปสัมภาษณ์พี่เทพ เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ป๋อที่พามาเยี่ยมชมแปลงนะคะ ของอำเภอ
วิเชียรบุรีบ้านน้ำเดือดครับ
ค่ะ ค่ะ บ้านน้ำเดือดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เพชรบูรณ์
ก็สามารถขอเข้ามาดูแปลงพี่ป๋อได้เลยแล้วก็
ได้ครับยินดีเสมอครับผม
ค่ะถ้าอยากจะมาเรียนรู้กับพี่ป๋อเนี่ยก็เชิญเลย
ได้ ได้ครับ
พี่ป๋อ
บอกเต็มที่
เป็นโรงเรียนได้เลยนะคะ ก็จะมีคอร์สเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคอร์สสอนให้เลยนะคะ คอร์สแบบวันเดียวจบเลย
ได้ครับไม่
หรือว่านอนคืนนึง หัวนึงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ คิดก็จะเหมือนแบบคุณโบนะคะ เพราะนั้นวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ป๋อเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเรานะคะ
ผม
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกร แล้วก็บอกเบอร์พี่ป๋อค่ะ
0800254414 ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็คือไม่ว่าจะช่วงปลูก หรือว่าเป็นช่วงพี่ป๋อมี Facebook ด้วยอะค่ะ
มีครับมีครับศิลปะ
พี่ป๋อมี Facebook
ศิลปะศิลสระอิสอสลาสระอินอหนูรอเรือปอปลาสระอะนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ใน Facebook นะคะ
ครับ
สามารถไปติดตามพี่ป๋อได้เลยเพราะว่าเห็นพี่ป๋อจะคอยแบบว่าโพสต์ลงใน
ได้ครับ
Facebook อยู่ตลอดเลยว่า
ครับ ครับ
ขั้นตอนในการทำอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าใครอยากจะทำตามหรือจะอะไรก็สามารถที่จะไปติดตามพี่ใน Facebook แล้วก็ไปถามไป
ได้ครับ ได้ครับ
ไลน์ถามหรือว่าไป
ครับ โทรมาถามก็ได้ครับ
ถามใน Facebook ก็ได้หรือไม่ก็โทรมาได้ก็ได้นะคะแล้วก็หรือจะมาเรียนกับพี่ป๋อเลยก็ได้นะ
ครับ ครับผม ครับยินดีเสมอครับผม
ค่ะ งั้นก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ป๋ออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชม
ครับผมครับผมสวัสดีครับครับผม
แล้วก็อย่าลืมว่ากดติดตามกันนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของโรงงานเราจะฝากไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะ
ครับ
แล้วใครสนใจก็ไลน์มาถามก็จะให้เบอร์พี่ป๋อไปถ้าจดไม่ทันเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ป๋ออีกรอบแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ครับครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ